พามาดูร้านเจ๊นุชกันนะคะ ร้านคอมโก้สกูตเตอร์ไฟฟ้า by เจ๊นุชนะคะ มีอะไรบ้างเรามาดูกันจ้ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็น2ล้อฟูยูนะคะ เป็นจักรยานไฟฟ้านะคะ แบตลิเธียมจ้ะ แบตลิเธียมนะคะ แบตลิเธียม 450 วัตต์นะคะ แบตลิเธียมนะคะ นี่ค่ะ มาดูกันได้ค่ะ นี่ค่ะ มีหลายรุ่นเลย หลายสีด้วยค่ะ นี่ค่ะ มีหลายรุ่นหลายสีนะคะ ตัวนี้เป็น 450 วัตต์ Full U นะจ๊ะ 450 Full U ตัวถัดไปก็จะเป็น 500 วัตต์ของไลออนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้3ล้อก็เพิ่งเข้ามาจ้า 3ล้อเพิ่งเข้ามานะคะ สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาดูนะคะ ทักทายได้นะคะ เป็น3ล้อที่เข้ามาใหม่นะคะ นี่ค่ะอันนั้นก็กำลังประกอบงานอยู่เนาะ นี่ค่ะ นี้จะเป็นสกูตเตอร์เด็กนะคะ จะเป็นสกูตเตอร์เด็กๆค่ะ สกูตเตอร์เด็กๆเราก็มีนะคะ 3แบตเราก็มีจ้ะ ตัวนี้ 7,900 นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะประมาณอยู่ที่ราคามี 8,500 มี 8,900 มีนะคะ 9,900 9,500 มีนะคะ3ล้อก็มีค่ะ3ล้อก็มีนะคะ ขอบคุณนะคะที่กดไลค์ให้นะคะ ขอบคุณกดไลค์ให้นะคะ เข้ามาดู กดไลค์เป็นกำลังใจให้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาดู ขอบพระคุณที่กดไลค์ให้ค่ะ ตัวนี้เป็น3ล้อจ้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นF9 2ล้อ F9 นะคะ 48 โวลต์ 1,000 วัตต์ค่ะ 48 โวลต์ 1,000 วัตต์ค่ะ ตัวสีทองนั่นเป็น 60 โวลต์ 1,000 วัตต์นะคะ ราคาอยู่ที่ 19,900 นะคะ ราคาขายถูกๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไลออนจดทะเบียนได้รุ่นเวสป้าจ้ะ ไลออนจดทะเบียนได้เวสป้านะคะ นี่จ้ะ ไลออนจดทะเบียนได้เวสป้า ส่วนตัวนี้จะเป็นไลออน Q1 จดทะเบียนได้ค่ะ ราคาไลออนเวสป้า ก็จะอยู่ที่ 47,000 บาทรวมจดทะเบียนแล้วนะคะ ส่วนไลออนตัวนี้ก็ 37,000 บาทรวมจดทะเบียนเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวนี้ 27,000 บาทค่ะ ราคาตัวนี้จดทะเบียนไม่ได้นะคะ สีเทานี้จดทะเบียนไม่ได้จ้ะ รุ่นนี้ก็จดทะเบียนไม่ได้เช่นกันนะคะ เป็น 2,000 วัตต์นะคะ 72 โวลต์ 2,000 วัตต์ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมี3ล้อด้วยนะคะนี่ค่ะก็จะมี3ล้อแบบมีหลังคาจ้า นี่ค่ะส่วนด้านนี้ก็จะเป็น3ล้อ3ล้อ3ล้อน่ารักน่ารักตะมุตะมินะคะนี่ค่ะ สนใจถามได้นะสนใจถามได้ตัวนี้จะเป็น3ล้อผู้สูงอายุนะคะราคาอยู่ที่ 16,900 บาทนะคะลูกค้าต่างจังหวัดสนใจทักมาได้เลยนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดสนใจทักมาได้เลยค่ะเรามีบริการส่งเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะตัวนี้จะเป็นการปรับมือนะคะนี่ค่ะเวลาปรับด้วยมือนะคะนี่ค่ะเวลาปรับด้วยมือนะคะสไลด์เบาะด้วยมือค่ะ ตัวนี้เวลาขี่ออกตัวนะคะขี่นิ่มไม่กระชากเลยค่ะ
ลองดูนะครับในการใช้
ขี่นิ่มไม่กระชากเลยนะคะ
น้ำมัน
นี่จ้ะ
ลอง
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น3ล้อ2ตอนแปลงเป็นกระบะได้นะคะ3ล้อ2ตอนแปลงเป็นกระบะได้ค่ะเผื่อลูกค้าสนใจทักมาได้เลยนะคะ3ล้อ2ตอนแปลงเป็นกระบะได้ส่วนตัวนี้ก็เป็น3ล้อ2ตอนแปลงเป็นกระบะได้เช่นกันนะคะแต่ด้านหลังจะกว้างนะคะสามารถนั่งได้2คนนะคะ
สลิงสีด
ส่วนตัวนี้ด้านหลังจะสามารถนั่งได้คนเดียวนะคะ
ำเป็นไงฮะ
จะ
มันก็เล่นง่าย
มีหลายรุ่นค่ะลูกค้าสามารถ ชอบตัวไหนแคปหน้าจอทักมาถามได้นะคะเราจะมี LINE ID นะคะ
รุ่นนี้
@324EWMLL นะคะ @324EWMLL หรือเพจร้านคอมโก้สกูตเตอร์ไฟฟ้า BY เจ๊นุชนะคะหรือเพจร้านคอมโก้สกูตเตอร์ไฟฟ้า BY เจ๊นุชนะคะ
วิธีสุดท้าย ที่จะทำให้ บางรุ่นมันหายไป
นี้จะเป็น 2ล้อลิเธียมค่ะลูกค้าสนใจเข้ามาดูได้นะคะ
คือการพลิก คือการพลิก ซึ่ง
เดี๋ยว
ในการพลิก
มีเสียงรบกวนแล้วค่ะ
น้ำมันแล้วและไฟแล้ว พลิกหายเลย
ประชาสัมพันธ์แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นคือคำว่าโค้งและดิสเกิด สะบัดล้อเป็นไงบ้าง ได้อยู่นะได้